สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาแนะนำรถบ้านแท้นะคะ คันนี้นะคะเป็น ฮอนด้า ซิตี้ ท้าย Z นะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำรถบ้านแท้นะคะ คันนี้เป็น ฮอนด้า ซิตี้ ท้าย Z นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สอง เกียร์ออโต้ไม่เคยแก๊สค่ะทุกท่าน ราคาเงินสดแบบว่าไม่ต้องต่อกันเลยนะคะ คือเจ้าของรถให้ไปเลยนะคะทุกท่าน ได้สะดวกและรวดเร็วเนาะ ไม่ต้องคิดกันเยอะเนาะ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ขอราคานี้เลยนะคะ แบบไม่ต้องไม่ไม่ต้องต่อแล้วนะคะ คือลดให้ไปแล้วนะคะ ราคานี้ก็เรียกได้ว่าถูกอยู่นะคะทุกท่าน เครื่องดีค่ะ ไม่เคยแก๊สนะคะ เป็นรถบ้านเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะคะ ภายในเป็นเบาะผ้าเดิมๆนะคะ เป็นผ้ากำมะหยี่นะคะทุกท่าน ใช้งานได้ครบนะคะ สวยสะอาดค่ะ ภายในเกลี้ยงๆนะคะ ออปชันการใช้งานก็ครบครันนะคะ แอร์เย็นเพียงพอใช้งานได้นะคะ ด้านหลังกว้างๆเดิมๆเลยนะคะ ทุกท่านดูตะเข็บเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยเจาะนะคะ เพราะรถคันนี้ไม่เคยแก๊สนะคะ ทุกท่านล้ออะไหล่เครื่องมืออุปกรณ์ช่วยเหลือด้านหลังนะคะ ยังมีให้ครบๆนะคะ ทุกท่านไม่ต้องกลัวว่าจะไปยางรั่วแล้วไม่มีล้ออะไหล่เปลี่ยนนะคะ มีให้ครบเลยนะคะสำหรับอุปกรณ์ช่วยเหลือนะคะ เล่มเอกสารมีค่ะทุกท่าน ภาษีพรบปี หกห้า นะคะ คันนี้ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ท่านใดสนใจสามารถติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ เดิมๆค่ะ ตะเข็บเดิมๆเลยนะคะ น็อตไม่เคยขยับนะคะ รถคันนี้ พิกัดดูรถอยู่ที่ปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะ ท่านใดสนใจโทรคุยกับเจ้าของรถโดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปได้เลยนะคะ ก่อนออกเดินทางไปดูรถนะคะ โทรนัดกับผู้ขายล่วงหน้ากันก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ